พยากรณ์ดวงชะตาเดือนตุลาคม 2563 สำหรับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์นะครับ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 23 กันยายนของทุกปีครับ
ครับผม โดยทั่วๆไปของชาวราศีกันย์ นะครับ ทั่วๆไปของชาวราศีกันย์ได้ไพ่6ถ้วยนะครับไพ่6ถ้วยบอกถึงเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่กันนะครับการได้รับการดูแล take care นะครับแล้วก็การรำลึกถึงอดีตการรำลึกถึงพื้นเพถิ่นเกิดนะครับการเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เคยรู้จักกันนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่านะครับเป็นช่วงจังหวะที่น่าจะดีสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ การงานของชาวราศีกันย์เป็นเช่นไร นะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่9ดาบนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่งานมีเรื่องกุ้มเรื่องเครียดมากหน่อยนะครับ บางท่านของชาวราศีกันย์นะครับก็อาจจะทำให้นะครับงานพังงานมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นการที่ มีความรอบคอบนะครับระมัดระวังการวางแผนที่ดีนะครับแล้วก็ การมี connection ที่ดีอาจจะทำให้ทุกอย่าง มันผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับ ใครที่กำลังคิดจะทำธุรกิจ อย่าเพิ่งทำในช่วงนี้นะครับหยุดก่อน ส่วน คนที่เป็นลูกจ้างช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงานมากๆนะครับบางท่านอาจจะเครียดในเรื่องของการที่มีโอกาสตกงานซึ่งบอกตามตรงเลยครับว่าคุณเองต้องวางแผนในเรื่องของอาชีพสำรองนะครับหรืองานที่จะเข้ามา ทดแทนชดเชยในช่วงจังหวะนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ ไม่มีปัญหาด้านใดก็ด้านหนึ่งทำให้คุณเครียดคุณกุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินของชาวราศีกันย์นะครับ ไพ่ขึ้นมาเป็น3ไม้เท้านะครับช่วงนี้ก็แปลว่าเป็นช่วงที่นะครับ เงินเนี่ยมันมีปัญหานะครับมันหาเงินยากนะครับต้อง ขวนขวายต้องดิ้นรนเป็นอย่างมากนะครับมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับใครที่คิดจะปล่อยหนี้ก็จะ ลูกหนี้ก็จะหนีหมดนะครับโดยเฉพาะยิ่งลูกค้าเรานะครับถ้าเราทำธุรกิจแบบ ให้ลูกค้าติดหนี้เนี่ย ในช่วงนี้คุณอาจจะเก็บหนี้ไม่ได้และทำให้คุณเกิดความเสียหายในเรื่องงาน เพราะนั้นขอให้รอบคอบในเรื่องการใช้เงินให้มากๆนะครับ ในเรื่องความรักบ้างนะครับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ สี่ไม้เท้านะครับมีความสุขในเรื่องชีวิตคู่นะครับการแต่งงานนะครับการเจอเนื้อคู่นะครับแล้วใครที่แต่งงานไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่ามีข่าวดีนะครับเข้ามารวมถึงข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับพวกงานกงสีงานที่ทำในครอบครัว นะครับ แล้วก็ การดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีกันย์เองเนี่ยดีมากๆเลยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักเรื่องของการแต่งงานนะครับ เรื่องของสุขภาพชาวราศีกันย์ช่วงนี้เป็นอย่างไร นะครับ สุขภาพของชาวราศีกันย์เท่าที่ดูแล้วนะครับมันขึ้นมาเป็นไพ่3เหรียญ3เหรียญน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่เป็นลักษณะของพวกกลุ่มออฟฟิศซินโดรมซึ่งเกิดจากการที่คุณอยู่ในการทำงานท่าใดท่าหนึ่งเป็นระยะยาวๆ ก็เลยเกิดสภาวะที่เรื้อรังอย่างเช่นมีผังผืดที่มือหรือนิ้วล็อกหรือมีปัญหาในเรื่องแขนในเรื่องต้นคอซึ่งมาจากเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์หรือการเจ็บป่วยในรูปแบบต่างๆซึ่งมาจากสภาวะของการทำงานในท่านั้นนานๆนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูเรื่องของว่าไพ่ จะให้คำแนะนำชาวราศีกันย์เช่นไร นะครับ ไพ่ขึ้นมาว่านะครับขึ้นมาเป็น8เหรียญนะครับไอ้8ถ้วย8ถ้วยบอกว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับขอให้คุณอดทนนะครับอดทนอีกนิดเดียวทุกอย่างก็จะสำเร็จนะครับแต่ถ้าคุณไม่อดทนเนี่ยคุณจะทิ้งโอกาสต่างๆที่เข้ามาในชีวิตทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งในดวงบอกว่าทิฏฐิที่แรงศักดิ์ศรีที่มากจะทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสที่งามๆนะครับเพราะนั้นก็ระวังให้มากๆครับชาวราศีกันย์
ครับจบไปสำหรับราศีกันย์นะครับ